เอาละครับ วันนี้เราจะมาอยู่ใน Skibi Defense จากคลิปผลโหวตนะครับ ซึ่งเราจะมาผ่านใน chapter 4 nightmare กัน ซึ่งผมก็ได้หาวิธีผ่านมาด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่งวิธีผ่านในกฎเหล็กข้อหนึ่งคุณต้องปลดล็อกเพิ่มมา 3 ช่องนะครับ จาก 5 ช่อง และหนึ่งตัวละครตัวแรกที่คุณต้องมีคือ Ultimate Speakerman และค่าอัพก็ประมาณนี้นะครับ หรือจะไม่อัพก็ได้นะครับ ตัวต่อมาตัวที่2อุ้ย ตัวที่2ก็คือ Clock Woman ซึ่งเอาไว้ slow แล้วก็ buff นะครับ เอาไว้ buff Ultimate Speakerman แล้วก็เอาไว้ slow บอสกับมอน ตัวที่3เลยตัวที่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็เองก็ต้องใช้นั่นก็คือตัวปั๊มตังของเรานั่นเอง ซึ่งผมแนะนำให้อัพตันให้หมดเลยนะครับ มันจะได้สะดวกสะดวก ส่วนตัวที่ 4 ของเราก็คือ DJ Woman ก็คือ Speaker Woman นั่นแหละทุกคน ซึ่งให้ก็อัพประมาณนั้น แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ โอ้พูดผิด ก็คือ Dark Speaker Man ให้อัพตันทั้งหมดเลยนะครับ มันจะได้เล่นง่ายๆ ต่อมาตัวละครที่เราจะนำมาใช้เลย นั่นก็คือ Orbital Camera Man นะครับ แล้วก็ตัวต่อมา Upgrade Titan TV Man ตัวนี้ยังไงก็ต้องมีครับเวลาเล่น Nightmare แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะทุกคน นั่นก็คือ Upgrade Large Laser Camera Man 2.0 ซึ่งเป็นตัวหลักที่เราจะต้องใช้กันนะครับ หนึ่งเลยเราจะมาเริ่มกันก่อนไปกันเลย โอเค หลังจากเข้ามาใน map แล้วนะครับ ให้ทุกคนหยุดเวลาก่อนแล้วก็ ให้มาวาง Dark Speaker Man เพื่อจะได้เป็นตัว damage หลัก ในครั้งนี้ แล้วเราผมแนะนำให้อัพก่อนนะครับหนึ่งขั้นแล้วก็เร่งเวลาเป็นคูณ3ใครที่มีนะครับ แล้วก็ รอให้มอนเข้ามา ผมขอตัด skip นะ ไปแป๊บเดียวเอง โอเค หลังจากนั้นพอเราฆ่ามอนแล้วก็รอฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเองให้เรารอให้ได้เงินพอที่เราจะวาง DJ Woman ถ้าต้องการวางไปก็ ให้ทุกคน รอไปสักพักก่อน นี่ครับเราให้เราได้ตังค์ประมาณนี้แล้วค่อยกดอัพ จากนั้นเองเราก็จะมาวางตัวปั๊มตังของเรา ซึ่งทำไมผมถึงไม่วางตั้งแต่เริ่มแรกเพราะว่ามันจะหลุดนะครับ ให้เราวางให้ครบ10ตัวเลย ให้วางตรงนี้นะครับ มันจะ ง่ายดีเพราะว่าเราจะได้ buff ไปด้วย มันจะได้ฟาร์มตังค์ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเองให้เรามาโฟกัสที่ Dark Speakerman ซึ่งเราก็รอไปเรื่อยจนกว่าเราจะอัพ Dark Speakerman เต็มนะครับ อย่าเพิ่งไปอัพตัวทำเงิน แล้วก็อัพ Dark Speakerman พอตันปุ๊บ แล้วก็กด เราก็วาง Dark Speakerman เพิ่มแล้วก็กดอัพทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอฟาร์มตังแล้วก็อัพ Dark Speakerman ทุกตัวให้เต็ม ซึ่งเราผมให้แนะนำกดอัพเกรดทั้งหมดนะครับ มันจะได้อัพทีเดียวอยู่ มันจะได้ไม่เสียเวลางั้นให้เราวางอัปเกรด Large Laser Cameraman วางตรงนี้นะครับ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็วางให้ครบ3ตัว แล้วก็ อุ้ยกด เอ้ยไม่เราต้องวาง Clockwoman ก่อนนะ เพื่อเราจะได้ slow มอนเพราะว่าเผื่อมันหลุดมาเราจะได้ slow ไว้เลย แล้วก็วาง Large Laser ให้ครบ เอาจริงเราควรวาง Clockwoman ก่อนนะครับ ก่อนวาง Large Laser แล้วก็ให้ อัพ Large Laser ให้ตันเลยนะครับ วางพับแล้วก็วาง อุ้ยพูดผิดบ่อยจัง วางแล้วอัพให้ตันเลย เราจะได้มี damage พอในการฆ่ามอน หลังจากนั้นเราก็ อัพเรื่อยอาจจะ lag หน่อยนะครับ เครื่องมันกระตุก ก็อัพไปเรื่อยอัพไปเรื่อยๆหลังจากนั้นให้เราวาง Ultimate Speakerman วางในนี้แหละฮะ มันสะดวกดี แล้วก็เอา Clockwoman เนี่ย buff ให้กับ Ultimate Speakerman ถ้าใครกดแล้วมัน buff ไม่ถึงให้เรา ย้ายมาวางอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอัพ Ultimate Speakerman ไปจนเกือบถึงเลเวลสุดท้ายนะทุกคน มันก็จะวางแล้วก็อัพจนเกือบถึงเลเวลสุดท้ายเห็นไหมครับ damage มันพอที่จะฆ่า อัปเกรด Titan Speakerman Infect ได้ ซึ่งเพราะว่าเรามี Ultimate Speakerman ที่มี buff ของ Clockwoman มันเลยฆ่าได้นะทุกคน แล้วก็ให้อัพ Ultimate Speakerman ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลเกือบสุดท้าย ถ้าใครมีอีกช่องหนึ่งก็วางเอา Secret Agent มาก็ได้นะครับ มันจะได้ buff ลดราคาเพิ่มไปอีก ซึ่งบอกเลยมันดีมาก หลังจากนั้นเองเราก็รอไปเรื่อยๆจนอัพเลเวลเกือบสุดท้ายได้ แล้วพอ ทีนี้เราอัพได้ ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ เราจะวาง Clock ให้วาง DJ Woman ก่อน แล้วก็ให้ทำการ อัพให้ตัน ดังนั้น ต่อมาเราจะมาวางตัว slow มอนรอ ซึ่งตรงนี้ผมวางผิด ซึ่ง วางตรงนี้น่าจะเหมาะสุดครับ เพราะว่ามันจะ slow ครอบคลุม แล้วก็ให้วางอีกตัวนึงไว้ตรงนี้ให้อยู่ในระยะ buff นะครับ หรือถ้าใครอยากให้มัน กว้างๆก็วาง DJ Woman อีกตัว เงินไม่พอก็เปิดนิดหน่อยแล้วก็วาง DJ Woman แล้วก็อัพอัพอัพ หลังจากนั้นก็ เปิดอัพให้มันตัน แล้วก็วาง เอ้ยไม่ใช่สิเราต้องมาอัพ Clockwoman ให้ตัน หลังจากนั้น เราเองก็รอตังค์ครับ เพราะตรงนี้เราจะต้องวาง Orbital Cameraman ซึ่งเซตนี้สามารถผ่าน chapter 6 ธรรมดาได้นะครับ ผ่านได้แน่นอน เพราะเนื่องจากใน chapter 6 เราวาง UGC ไม่ได้ ซึ่ง เราเองก็จะวาง Optical Cameraman ก่อนอัพนะครับเพราะว่า เนื่องจากมันใช้ตังค์เยอะวาง Optical Cameraman ปุ๊บ ให้วางแล้วก็อัพให้ตันเลยนะทุกคน เพราะ damage มันจะไม่พอ วางแล้วก็อัพให้ตันเลย ซึ่งผมก็จะเร่งเวลาในตอนต่อๆแล้วก็อัพให้มันตันมันจะได้เสร็จไวๆ ซึ่งหลังจากเสร็จแล้วเราก็แค่รออัพ Ultimate Speaker Man ให้ตัน นะเราต้องลองดูก่อน อาจจะแสบตาหน่อยนะทุกคนเวลาอาจจะปิดเอฟเฟกต์ก็ได้งั้นพอเราอัพ Ultimate Speaker Man ให้ตันแล้วเราก็แค่รอเงินเพื่อวางอัปเกรด Titan TV Man ซึ่งมันก็ใช้ตังค์นี้แต่ว่าพอถึงระดับนี้เราจะวางได้เลยเพราะว่ามันให้ตังค์เยอะแล้ว ทีนี้เราก็ ปล่อยยาไปสักพักนะครับที่ผมบอกว่าสักพักเพราะว่าถึงจะเอามาประมาณนี้มันก็ใช่ว่าจะฆ่าได้ไปตรงทางนี้เลยเราต้องวางขายวางไปอีกจุดหนึ่งเมื่อบอสมันเริ่มหลุดไปอีก แล้ว ซึ่งอาจจะแหลกหนักนะทุกคนแต่ว่าให้รอมันมาถึงโค้งนี้ก่อนแล้วเราค่อยขายคอกคูแมนที่วางไว้2ตัวก่อนหน้านั้น ให้มาวางไว้ตรงนี้แทนทุกคน มันจะได้สตันอยู่บ่อยๆ ซึ่ง แล้วแต่คนเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคน ดูตามคลิปแล้วก็ทำตามคลิปเลยนะครับมันก็จะผ่านแน่นอนเพราะว่าเรามีตัว slow มีตัว damage พร้อมแล้ว Orbital ไม่ต้องขายนะครับวางไว้อย่างนั้นแหละ ซึ่งก็จะปล่อยให้ดูจนจบคลิปเลยนะครับ ซึ่งสูตรนี้จะบอกเลยนะครับว่ามันจะผ่านหมวดไหนได้บ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับรอให้คลิปมันจบก่อนนั้นในส่วนของอันนี้ อ่ะทุกคนน่าจะจบแล้วนะ ซึ่งสูตรนี้สามารถใช้ผ่าน chapter 3 chapter 4 chapter 1 nightmare ได้ แต่2ไม่ได้นะทุกคนมันผ่านไม่ได้เซตนี้ ใครมีเซตผ่านได้ก็ฝากพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ซึ่งก็มีแค่นี้ไป